ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft ตะลุยเซิร์ฟนะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเซิร์ฟ mcchallenge.net นะครับผม IP อยู่ใน description เลยนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว MMORPG นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟแปลกๆมากนะครับเพราะว่าในไทยไม่ค่อยเจอเลยนะครับใน MMORPG นะมันไม่ใช่เซิร์ฟ mod นะบอกไว้ก่อนนะครับผมคือเป็นเซิร์ฟแบบ plugin นะครับใช้ตัวเกมเวอร์ชัน1.8 นะย้ำว่า 1.8 นะครับผมแล้วก็ใส่ IP เห็นนะเนี่ย IP เห็นนะนี่มันไม่ใช่ IP ด้วยนี่ครับ IP ข้างบนชื่อเห็นนะครับ mcchallenge.net นะครับผมก็กรอกอันนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามานะครับตอนนี้มันตะลุยกันก่อนนะครับ ผมเล่นคลาสไหนดีวะมันเป็นสายป่ะมีสายอะไรบ้างนะครับแล้วก็ Slayer นะครับผมเป็นผู้ฆ่ามังกรนะครับผู้พิฆาตมังกรนี่เองนะครับผม Magic เป็นลายสายฮิวเลือดเพื่อนเหรอนะครับเป็นสายเวทนะครับผม Knight นะครับ stun ผู้เล่นแล้วฟันไม่ยั้งอุ๊ยแจ่มว่ะอยากเล่นเหมือนกันนะครับ Warrior นะครับสามารถอะไรเนี่ยปัดผู้เล่นไปไกลๆได้ทำให้ศัตรูอ่อนแอยัดเข้นะครับแวมไพร์อย่าบอกว่าตีเพิ่มเลือดป่ะใช่ป่ะเนี่ยเขาดูหน่อยนะครับอิมนาสูงสุดในตอนกลางคืนอ๋อตอนกลางคืนจะโหดเว้ยนะครับโอเคต่อไปนะครับ Predator นะครับอะไรเนี่ยโยนผู้เล่นขึ้นมี skill ติดตัวเยส Predator นะครับเฮ้ยมันเป็น 3D ป่ะเนี่ยยัดเข้ 3D นะครับผมอู้ นะครับต้องโหลด texture pack มานะครับผมมาโหลดในเกมได้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมตอนนี้เป็น Guardian นะครับสายที่สายเลือดเยอะนะน่าจะเป็นแทงหรือเปล่านะครับ Dark Magic นะครับผมปล่อยพลัง magic ให้เป็นสายโจมตีและ heal ในตัวอ๋อคือต่างmagic นี่คือจะ heal รัวๆเนาะอันนี้คือ Dark Magic แม่งเป็นสาย attack ด้วยนะครับแล้วก็ Knight เหรอ ฮะนักดาบมังกรมีพลังพอสมควรนะครับ Assassin เหรอนักลอบสังหารหายตัวได้และมี buff damage นะครับเราเล่นอะไรดีเอ่ยขอเลือกแป๊บนะครับเป็นนักก็ Knight ดีกว่านะผมคลิกขวาเลยนะครับใช่คลิกขวาว่าเฮ้ย ยัง เดี๋ยวไม่ใช่เลือกตัวนี้เหรออ๋อไม่ใช่นะผมขออภัย นะครับอย่างแรกเลยเด็กใหม่ควรอ่านก่อนเล่นนะครับได้อ่านก่อนนะครับผม skill up skill โอ้ teleport อย่างนี้ spawn quest โอ้เรียกรถมี car ด้วยนะครับการเล่น stick แท่งไม้หาจาก slime เหรออ๋อ โอเค skill ก็ทับ skill ได้นะครับคำเตือนเมื่อเปลี่ยนอาชีพเลยว่าจะหายอ๋อมีเปลี่ยนอาชีพด้วยเนาะนะครับเผื่อเราไม่ชอบอาชีพนี่นะครับผม สีบอร์ดระดับ item เฮ้ยมี มันมีระดับ item ด้วยจนแบบทั่วไปจนถึงตำนานอมตะเอาพวก Immortal นะครับผม Uncommon พวกเนี้ยนะครับยัดขี้มี rare ช่างมันนะครับมีกิลอุ้ย งั้นมันต้องมีกิจกรรม war guild ดินะครับโอ้เจ๋งเจ๋งนะครับ quest เริ่มต้นเลยฮัลโหลนะครับ newbie คือทำ quest อย่างนี้ผมแล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งนะครับให้นายฆ่า slime ที่อยู่หลังสวน spawn ไปฆ่ามา10ตัวนะครับเลือก quest นี้ใช่เหรอกดว่าใช่ไปดิใช่ โอเค10ตัวนะครับผมเอาดาบมาเริ่มต้น รับดาบรับดาบขอดาบเลยครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ย เอ้ยท้อครูรับดาบเริ่มต้นนี่ครับได้ดาบมาแล้วนะครับผมทำไมเมื่อกี้ผมยังเลือกอาชีพไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับอย่างแรกเลยขอไปตีมอนก่อนนะครับเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้นะครับสลามตรงนี้ปะวะนี่ไม่น่าใช่ <laughs> นี่ไม่น่าใช่สลามผมว่าฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่เป็น warp อะไรนะครับพวกแฟชั่นเหรอโอ้ยพวกขายกล่องขายเกาะอะไรหรือเปล่านะครับนี่ไง นะครับเอาตังค์มาซื้อได้นี่หว่านะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จนมากนะครับ นะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ผมมีกล่องอยู่1กล่องนะครับเป็นกล่องที่เป็น toolbox นะครับคือเติมมา <laughs> นะครับผมอย่างแรกคลิกขวาแม่งปื๊ดตึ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 ๊ดโอ้ยขอให้ได้ของดีจะมีทูมันนี่เฮ้ยยาดาบแดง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  อุ้ยเจ๋ง โอ้โหไอ้ดาบเลยวะเฮ้ย โอ้ยดาบนี้ห้ามใช้ในการ PVP นะครับไม่งั้นดาบจะพังไวมาก 16.5 damage เว้ยความหายากเย็ดเคหายากมากเนี่ย โอ้ยดาบทูนี่สลามเปล่านะครับเรียบร้อยสลามขอดับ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 เอ้ยกดอ๋อต้องกด shift เหรอวะไม่ใช่ไหม อ่ะอุ้ยทีเดียวตายอ่ะ อ๋อกด shift เนาะนะครับในการเก็บเว้ยเอ้ยเจ๋งเลย <laughs> สุ่มทีแรกก็รวยแล้วนะครับผมมาเอามาเอามานะครับนี่คืออะไรอ๋อเป็น iron เหรอวะนี่ slime ball นะครับผมแล้วก็ดาบกากๆเนาะดาบกากๆก็ไม่ต้องสนอะไรมันไปอะนะพอดีเราเทพอะเนี่ย <laughs> นะครับผมตอนนี้เราต้องฆ่า10ตัวนะครับสลามมันพิมพ์ quest ต้องกิวปะ นี่ปะวะอ๋อนี่ไงดู quest ได้นะครับ นะครับตอนนี้5ตัวแล้วนะครับผมอุ้ยดาบละมนโหด <laughs> เมื่อกี้โคตรโชคดีมากๆเว้ยสุ่มครั้งแรกก็ได้ของไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับแต่พวกผมว่าดาบดีว่ะ นะครับรู้สึกจะเป็นอะไรสปอร์ต ซอส dark lightning นะครับผม โคตรโหดชื่อดาบก็เท่แล้วนะฮะ <laughs> นี่อะไรโอเคน่าจะเป็นหินอัปเกรดหรือเปล่าผมว่าหินอัปเกรดอะรู้สึกคุ้นๆเหมือนในเกมไหนสักเกมหนึ่งอะนะครับอย่างแรกเลยโอเคเกิดตรงนี้ตัวหนึ่งเรียบร้อยมาเป็นของพี่นะน้องนะนี่ครับซึ่งตอนนี้ <laughs> มันมีอันนี้ไม่รู้เปิดยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตกใจเอามาน้องสลามเอื้อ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 กี่ตัววะขอดูแป๊บนะครับ โอเคเอ้า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าครบแล้วโอเคตีไปก่อนนะครับผมว่ายังไม่ครบเว้ยนะครับมันบอกอะไรยูดูเนาะ เฮ้ยเราก็ทำ quest ไปแล้วไม่ใช่เหรอ bug หรือเปล่า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย starter box เหรอเฮ้ยขอดูก่อนเปิดก่อนตึ้ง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  เดี๋ยว <laughs> ได้ดาบ เดี๋ยว หายแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้เป็นไร ช่างมันช่างมันนะผมเมื่อกี้ <laughs> อยู่ดีก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับโอเคอีกตัวหนึ่งมาเป็นของพี่นะน้องโอ้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลยว่าดาบเราโหดนะ นะครับใครอยากเล่นนะ IP ก็บอกเลยว่าอยู่ข้างล่างนะครับผมคือผู้เล่นใหม่อาจจะยากสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใครจะเติมเงินนะครับให้เข้าไปที่ www เนี่ย www www ใส่หน้า www หน้า IP อ่ะนะครับผมแล้วเข้าไปคือต้องเวลาเติม item อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ซื้อ item นะครับเป็น item shop เนี่ยมันต้อง on เกมไปด้วยนะครับ on ตัวไปด้วยไม่งั้นของจะไม่เข้าตัวนะครับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวนี่ต้องเวลหนึ่งเลยเหรอ ขอไปส่ง quest แป๊บผมว่า quest slime ใช่ป่ะเฮ้ยมีตังค์ด้วยนะครับตอนนี้มีตังค์อยู่100 บาทนะครับผมฮัลโหลนี่ไง quest ฮัลโหล quest เริ่มต้น เฮ้ยทำไมเราไอ้นี่อยู่แล้วไม่ มันเป็นเอียงเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรนี่เป็น skill หรือเปล่า นะครับนี่อะไรไอ้ดาบรุ่นตัว ไม่มี quest ขนาดนี้นี่คืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เป็นอะไรของมันไม่รู้โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าอะไรนี่อะไรวะแปลบอสเหรอ ครับนี่หรือเปล่าวะ นี่ <laughs> อ๋อนี่ไม่ใช่คน นะครับนี่อะไรโอ้โหเป็นคนที่ PvP โหดๆเหรอโอ้ช่างมันดีกว่านะครับนี่ donate นะครับเพื่อว่าไปเติมเงินอะไรเปลี่ยนอาชีพโอ้ home zone เฮ้ยมี home zone ด้วยเหรอวะอย่าบอกนะว่าสร้างบ้านได้ปะใช่ไหมสร้างบ้านผมว่าสร้างบ้านได้เว้ยนะครับผมขอไปดู home zone แป๊บนะครับ เข้าบ้านโอ้โหห้องแถวห้องละ100 point เช่าได้1คนต่อ30วันเหรอครับตอนนี้มีอยู่100 point รู้สึกต้องเติมหน้าเว็บอะครับนะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกไว้เลยว่าตังค์ไม่มี <laughs> อย่างแรกก็คือขอเวลาไปเวลแป๊บแต่เราเลือกสายแล้วไม่เหรอวะ เลือกสายเลือกยังไงอ๋อ <laughs> เฮ้ยอ๋อมันต้องคลิกที่ป้ายแล้วมันต้อง แต่เลิกคลิกไม่ได้นะผมโอ้โหแล้วผมไปเลือก guardian อะเป็นสายที่เลือดเยอะมากนะครับตูจะเลือกไอ้นี่ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปซื้อใบลีนะเถอะเอ้ยว่าจะเลือกไอ้เนี่ยแวมไพร์เนี่ยว่าจะเลือก Dragon Slayer นะครับผมโอเคเมื่อกี้น่าจะคลิกไม่ติดขออภัยนะครับนี่ quest ฮัลโหล quest ไม่มี quest ไม่มองไม่มีไม่มานะครับงั้นเราไปเวลกันต่อนะครับผมมีดาบโหดผมไม่ต้องกลัวแล้วแหละนะครับผมเราเลือดนี่เราไม่ต้องห่วงอะครับโอ้เลือดมันเยอะมากๆนะครับผม ฮัลโหลเก็บเนื้ออุ้ยเนื้อทั้งนั้นเลยนี่กี่บาทวะฮัลโหลนี่กี่บาทวะเดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้คิวอุ้ยเดี๋ยวเอาทีเดียวว่าโอ้ยเดียวเอาดีเอาดีอุ้ยดาบโตโอ้โห สุดยอดขอกินเนื้อแป๊บ โอเคอยากได้ดาบดีนายโอ้เราไม่ให้เราขี้งกนะบอกเลยนะครับโอ้19 damage นะครับพี่ตัวจริงไหมชิบหายแล้วมีคนตามมาว่ะเดี๋ยวเราต้องเนียนไปบอกตัวปลอม ตัวปลอม ตัวปลอมเฮ้ยข้างหลังระวัง โอ้โหขอเวลก่อนขอเวลก่อนนี่มันเลยนะครับนี่เอาดีเอาจึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยตัวนึงนะครับไอ้นี่ดับกล่องปะวะเฮ้ยขอปิดเสียงรู้สึกเสียงดังเนาะนะครับขอนี่ก่อนนะครับโอ้เสียงโอ้โหผมว่ามันต้อง drop กล่อง นะครับอันนี้มีเท่าไหร่อันนี้จะเอาไปแลกได้เว้ยนะครับแล้วอันนี้เป็น key นะครับผมไม่เปิดกล่อง ฮะเหมือนไม่แรงเลยอะไรนี่พี่ตีเหมือนไม่แรงเลยนะครับทำไมเราก็งงว่าทำไมเราตีเหมือนไม่แรงเหมือนกันนะครับผมอุ้ยนี่ดาบอะไรวะ เอ้ยดาบ25เองเหรอวะนี่เท่าไหร่นี่ critical damage บวก50เลยนะเว้ยนะครับเลเวลเท่าไหร่แล้ว เลเวล2เลเวล2นะครับเลเวลบอกเลยว่าเลเวล2โอ้โหมี assassin ด้วยนะครับมันทำไมมันดาบต้องโหดกว่านี้ดิวะมันต้องตามจากเวลแน่เลยเนี่ยเฮ้ยแต่เราก็3ทีตายโอ้โห4ทีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย19 damage เองเหรอมันอ่อนไปปะนะครับเอาตัวนี้อ่อนฮัลโหลฮัลโหลจึ๊บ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 จับอุ้ย อ๋อมันต้องรอยขี้สินะแต่ครับนี่มัน king ซอมบี้ king ฮัลโหลโอ้โหเอาดาบมาให้หน่อยแป๊บหนึ่งไม่ให้ผมว่ามันต้องเกรียนผมเลยเว้ยนะครับเสียงมันดังชิบหายเลยเว้ยเดี๋ยว ขอลดเสียงนะครับเห็นสังเกตว่าไอ้นี่มันต้องเกรียนผมแน่เลยเว้ยดูมันดิดูมันดิเนี่ยครับไม่ <laughs> มันบอกให้เอาดาบให้หน่อยเราก็ไม่มีทางนะครับไม่ผมว่ามันต้องเกรียนดาบผมไม่ดาบผมนี่หายากนะครับเราอย่าไปให้มันนะครับบอกเลยว่าเกม MMORPG เนี่ยอันตรายมากนะครับผมคือความไว้ใจกันเนี่ยอย่าไว้ใจเลยนะครับขอยืมหนงยืมดาบหน่อยนะอย่าไปไว้ใจมันนะครับผมโอเคโอเคขอมาให้หมดเดี๋ยวไปขายต่อนะครับ ใครอยากเล่นก็ IP อยู่ใน description โอ้โหดาบอันนี้ดาบแรงใช่ไหมดาบอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเอาตังมาใช่ตังหรือเปล่านะครับนี่มีดาบ25ขอลองดาบ25ก่อนดิว่ามันจะแรงสู้ดาบเราได้ป่าวะ ขอลองก่อนนะ นี่เท่าไหร่อุ้ยไม่ใช่นี้เอ้ย เอ้า เวลไม่ถึง <laughs> มันต้องเวลเท่าไหร่วะอ๋อเวล40นะครับตอนนี้เวล4นะครับผม <laughs> ลืมมองขออภัยนะครับโอเคซอมบี้เวล10เวลไปก่อนเรื่อยๆนะครับจะเวลแบบยาวๆมันๆไปเลยนะครับอัลโหลมานี่มันโอ้ยโอ้ยอะไรนี่ โอ้ยมี Dragon Knight บอสด้วยเวล300ครับมีคนโดนตีตายไปก่อน1คนนะครับผมอยากลองไปดูบอสว่ะนี่ครับเดี๋ยว เหมือนเซิร์ฟนี้ผมเคยเล่นไปแล้วอ่ะน่าจะใช่นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเป็นเซิร์ฟแนว MMORPG นะครับรู้สึกมันแบบคุ้นๆมากนะครับผมว่าใช่จำได้อยู่นะครับ ว่าผมเคยเล่นเซิร์ฟนี้ไปแล้วอ่ะเพราะว่าเล่นกับฟิลกับตะวันน่ะนั่นน่ะทางนู้นนะครับผมเคยไปปีนด้วยนะครับโอเคทำไมมันตีทีเราตายวะทำไมเราน่าจะกากเกินไป <laughs> หรือว่าเราก็ซื้อมาผิดสายหรือเปล่านะครับมันคลิกขวาเปล่าวะไม่ใช่เนาะ นะครับมันจะมาร้านอะไรใกล้ๆเราออกไป จึ๊บโอ้ยกระเด็นเลยนะครับดาบมานี่หน่อยแม่งจะเอาดาบเราอย่างเดียวเลยว่ะหมั่นไส้จริงๆนะครับ อุ้ยดาบแดงด้วยเอาไงล่ะโหดาบแดงไม่เอาเว้ย นะครับโอ้ตอนนี้เวล5แล้วโอ้โหอย่าไปบวกมัน1-1ตีแล้วถอยตีแล้วถอยดีกว่านะครับว่าไงคิงฮัลโหลคิงคิงรวยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ฮัลโหลอึ๊บ นี่ครับ ผมเคยเล่นแล้วเซิร์ฟนี้นะบอกไปเลยนะครับตอนนั้นรู้สึกจะเวล10กว่า20นั่นแหละครับนะครับ ก็ใครดูคลิปเก่าลองไปดูนะใน Minecraft Reserve นะครับผม น่าจะเป็นเซิร์ฟเดียวกันนั่นแหละครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอเคแอปเปิลทองมา แอปเปิลทองวะโอ้ยใช่ด้วยแอปเปิลทอง ฮัลโหล ตอนนี้แบบก็เลยต้องยิกมืออ่ะเพราะต้องรีบเวลเว้ย นายตี damage เท่าไหร่ละตีทำไมเราตี19 damage เองวะ19 damage มันรู้สึกมันอ่อนเกินไปเว้ยนะครับไม่รู้เหมือนกันวะ ทำไมดาบมันเบาๆวะเนี่ย19 damage เองอ่ะ นะครับมัน skill ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับขอไปอัพ <laughs> มันต้องอัพ skill ผมว่ามันต้องมี skill อะไอพวก assassin เนี่ยมันตีแรงมากเว้ยนะครับจากที่เคยเล่นมาคราวก่อนนะเพราะว่าผม ตัง 10,000 ได้มา1,000 เดียวเองอะ <laughs> อะไรฮัลโหล quest monster โอเค quest รายวันสุ่มกล่องโอเค เอา2ดีกว่านะครับผม ฆ่าซอมบี้200ตัว เย็ดเคโอเคซอมบี้200ตัวรอก่อนนะ <laughs> แต่ตอนนี้ขอไปดูก่อนว่ามีระบบ อัพเวลมา นะครับผมแล้วอันนี้มันแลกอะไรได้นะครับขอไปดูก่อนนะครับผม อันนี้ฮัลโหลโอ้ตังโอ้ยตัง 20,000เหรอและแลกเป็นพวกกล่อง นะครับอันนี้เป็นพวกดาบนะครับแต่ดาบแล้วก็โหดนี่หว่าทำไมมันโอเคนี่เป็น key นะครับแล้วก็มี key หนึ่งไม่เหรอวะแต่เป็น key โหดอ่ะนะครับ ไม่มีตังค์ <laughs> บอกเลยว่าสารภาพผิดว่าไม่มีตังค์นะครับผม นี่ไงอันนี้ปะวะอัปเกรด item อู้แลกตังค์ได้นะครับ10 อัน <laughs> 10 อันแลกได้ <laughs> 200 บาท โคตรโหดอู้นี่อะไรรถยนต์ป่ะนะครับนี่ยับป่ะรถยนต์คันหนึ่งนะครับ90 point เหรอวะเรามี point เท่าไหร่ขอซื้อสักคันดิ นี่ ช่างมันนะครับ อันนี้คือใครโอ้ยเป็นแลกตังค์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะเขาก่อนก็เป็นยังไงเหมือนเดิม <laughs> ก็เรียกว่าเหมือนเดิมนะครับผมอย่างแรกเลยขอไปดูแป๊บไปอ่านกิลใหม่ก่อนว่าอะไรอลงอะไรอันใหม่ดีปั๊บ อัพ skill อ๋อ ATR <laughs> เมื่อกี้ลืมดูไงนะครับ นี่ไงผมว่าใช่เว้ยนะครับเอาอะไรดีวะเอาเลย strength ดีอะเราต้อง strength เยอะๆเว้ยนะครับเพราะว่าเราเป็นสายเลือดเยอะนะครับก็ strength จัดไป นะครับเยอะๆนะครับอันนี้อะไร skill โอเค มานี่ไง up skill โถเอ้ยเอาอะไรดี guardian โอ้โหเลเวล1นะครับ up ไปนะครับผม up โอเคนี่ไงผมถึงบอกไงว่านะครับว่า <laughs> มันมี skill อยู่นะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้ลืม up เว้ยโอ้โหลืมเมื่อกี้ลืม up นะครับผมถึงว่าสิทำไม3ช่องมันแปลกๆวะมันต้องเป็นช่อง skill นะครับเดี๋ยวมาดู guardian ผมว่าเราเล่นสายผิดอะดาบเรามันก็เลยเบาๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่เอาอันนี้เก็บไปก่อนนะครับแล้วนี่อะไรโอ้โหดาบซอสโหดนะมาลง skill นี้ก่อนนะครับผมเกิดอะไรขึ้น เมื่อ mana ไม่พออ่ะโอเคงั้นรอแป๊บอุ้ย28 damage อ่ะเหมือนมันจะเพิ่ม buff ให้เรานะครับเดี๋ยวค่อยซื้อใบรีอาชีพอ่ะผมไม่ชอบอาชีพเนี่ยรู้สึกมันจะเบาๆนะครับเปลี่ยนไปเล่น assassin ดีป่ะวะนะครับ assassin มันเวลาล่องหนแล้วมันตีโคตรแรงเลยเว้ยนะครับผมนี่ไงเราเพิ่ม28 damage อ่ะจาก19อ่ะเพิ่มมาตั้ง9 damage นะครับเนี่ยครับ ลองขอใช้ skill ใหม่ไม่มีว่ะนะครับรอ mana regen นะครับแต่ผมว่าเวลามันใช้แล้วมันเพิ่ม damage จริงเว้ยนะครับเหมือน buff damage ให้เรานะครับผมแต่ขอเวลากิน <laughs> แอปเปิลทองแป๊บนะครับ มาซึ่งเซิร์ฟนี้ MMORPG นะบอกเลยว่านานๆทีจะเจอเซิร์ฟอย่างนี้นะครับผมเวล6แล้วว่ะ <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยหรือว่าเรายิ่ง up อ๋อรู้แล้วทำไม28ครับมันไม่ใช่เพราะ up skill เว้ยแล้ว up ไอ้นี่ไง strength ไงโหจะว่า <laughs> เดี๋ยว up รัวๆบอกเลยว่าถ้า up รัวๆนี่จะยิ่ง damage ยิ่งเพิ่มเว้ยนะครับบอกไอ้นี่คิดที่เข้าเท่าไหร่โอ้โหคิดถึงพันเลยเหรอวะโหดไปปะวะ <laughs> นะครับได้ไงเราโอ้ยเดี๋ยวโหมาลุมอย่างนี้เลยเหรออย่าพึ่ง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 เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาใครจะเอาไหมหมดนะมาห่วงเลยเวล7แล้วนะครับแอปเปิลทอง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 โอเคมีใครมาลัดของลัดของ <laughs> โคตรเกรียนชาวบ้านนะครับ มันก็การลัดของได้ดีนะแบบเราเนียนๆไปเวลเนี่ยบางทีอยู่ไหนมามันก็ไปอึบของอะอย่างเงี้ยกด shift ไปอึบของเลยนะครับเอาตอนนี้ mana ทั้งหมด114แล้วนะครับเลือด173นะครับ skill point อยู่3อันนะครับเดี๋ยวจะ up เพิ่มแป๊บเดี๋ยว up ATR ก่อนนะup stack ก่อน up stack ก่อนเดี๋ยว รอแป๊บ <laughs> โอเคไปหาที่ up ก่อนแล้วจะ up ไอ้นั่น damage เยอะๆเลยนะครับผม ATR ไหนวะ ATR นี่ไง up strength up strength strength 6 damage เท่าไหร่วะใช่ป่าวะ อุ้ย damage 32อ่ะใช่จริงๆด้วยนะครับผม up strength <laughs> damage ก็ยิ่งเพิ่มนะครับถึงว่าทำไมมันกากๆเว้ยนะครับเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะเราเวลเยอะๆนี่บอกเลยว่าไม่มีใครสู้เราได้เดี๋ยวผม โหลเดี๋ยว up skill ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนี่โอเคเอา skill 2สักอันก่อน ไม่พอเหรอวะ ไม่พอว่ะ โอ้โหโอ้โหมีคนเข้า PvP ไปคนนึงด้วยนะครับเข้าไปตีมันปะวะ แต่ผมว่าเวลผมไม่ไหวว่ะนะครับโอ้โหเรียบร้อยโอเคเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่านะครับเรียบร้อยนี่เราใช้ skill แล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อเพิ่ม regen แล้วก็เพิ่ม buff นี่เองนะครับถึงว่าสิเป็นสายแม่ง ไม่ชอบสายเนี่ยนะครับ Guardian มันสายแทงชัดๆเลยนะครับไม่เหมาะกับ damage อะสาย damage อย่างเราเนี่ยโอ้โห32เว้ย นะครับก็โอเคที่จริงต้องอัพ def อะ <laughs> แต่ไปอัพสาย damage ไม่รู้ทำไมนะครับเดี๋ยวค่อยรีใหม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปเนี่ยบอกไปเลยว่าขอไปเติมทูรีแป๊บนะครับมันผมรู้สึกจะ ใบรีสาย90 บาทนะเดี๋ยวค่อยดูนะโอเคอีกตัวหนึ่ง น่าแต่เพิ่มมันตีเราไม่ค่อยเข้าเห็นนะ นี่ครับผมตีตรงหัวลองโดดตีที่แรงขึ้นมาวะ น่าจะแรงขึ้นนะครับโอ้ยตัวนี้ตัว <laughs> เฮ้ยเวล15ว่ะซอมบี้เวล15ว่ะ เนี่ยครับนี่ไงเราโอ้เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บนะครับโอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว <laughs> เอางี้ดีกว่านะครับผมใครอยากเล่นเข้ามาได้นะครับ IP อยู่ใน description เลย นะครับผม ก็อยากมาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เวอร์ชัน 1.8 นะ 1.8.8 ตัวเกมเด้งนะครับบอกไว้เลยนะครับต้อง 1.8 เท่านั้นนะครับย้ำว่า 1.8 เท่านั้นนะครับผมใครเข้ามาเล่นเล่นได้นะครับแล้วเลือกเซิร์ฟตรงนี้รู้สึกเป็น Ancient Craft เนี่ย นะครับโอ้ยมันมีชื่อ <laughs> เราขึ้นด้วยมันอ๋อมันขึ้นทุกคนใช่ไหม นะครับผมเข้ามาเล่นกันได้นะครับโอเควันนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยอยากเล่นเซิร์ฟแนวนี้ไงก็เข้ามาเลยนะครับผมนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ